พี่มีเคล็ดลับอะไรในการทำตัวเองให้สวยขนาดนี้คะ
ต้องตื่นแต่เช้าค่ะ แล้วก็ต้องขยันดูแลหน้าของตัวเอง ด้วยการแต่งหน้าทุกวันเดี๋ยวก็สวยเองค่ะ โดยเฉพาะคิ้วนี่คือต้องเขียนให้ดีเลยนะคะ ถ้าไม่ดีขี้เหร่
สวัสดีค่ะ ที่นี่คือช่อง Beauty Sister by J Joy นะคะ คลิปนี้จอยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนมากๆ เลยนะคะ ที่ช่วยกด Subscribe ให้จอย ตอนนี้จอยมี Subscribe อยู่ที่ 628 แล้ว หลังจากที่คลิปล่าสุดที่เพิ่ง ปล่อยออกไปนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆ มาช่วยกด Subscribe ให้จอยเพิ่มอีก 20 ท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่ต่างแดน เพื่อนในประเทศไทย เพื่อนที่ทำทางการเกษตร เพื่อนที่ทำอาหาร ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ถ้าคุณทำ YouTube ด้วยกันน่ะ คุณก็สามารถเข้ามากด Subscribe ให้จอย แล้วก็แจ้งเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าจอยเจอจอยเห็นหรือว่าจอยเข้าไปอ่านเนี่ย จอยจะรีบตอบแล้วก็จะรีบกลับไปดูคลิปของเพื่อนๆที่ช่องของเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ แล้วก็จะดูด้วยว่าดูให้จนจบคลิปเลย แล้วก็จะกด Subscribe ให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จอยมีตัว essence ตัวหนึ่งที่จอยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ก็คือตัว essence ของ L'Oreal
L'Oreal Paris Just Code Skin Activating Feminine Pearl Essence ตัวนี้มาในรูปแบบขวด 30 ml นะคะเป็นหลอดบีบ
ตัวนี้เวลาทาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าบำรุงผิว ทำให้เราหน้าชุ่มชื่น หน้าอิ่ม ผิวจะค่อนข้างแบบ อิ่มอะผิวชุ่มชื่น ผิวไม่แห้งกร้าน เวลาจับเราจะสัมผัสได้เลยว่า ผิวของคนคนนี้ผิวหน้าน่ะเขาแบบ ดูอ่อนเยาว์เนอะ ดูผิวเด็กอะผิวละเอียด ผิวเนียน ไม่แห้งกร้าน เราใช้เป็นประจำเลยนะคะ ตัวนี้ขอบอกเลยว่าจอยใช้เป็นประจำมาก เพราะว่าหลอดนึงอะ ปริมาณมันไม่เยอะ แต่ราคามันแพง ราคา 499 บาท จอยซื้อใน Youpik นะคะ ซึ่งถ้าซื้อใน Shopee หรือว่าซื้อที่อื่นนะราคามันก็จะค่อนข้างสูง แต่จอยเป็นสมาชิกของ Youpik ซึ่ง Youpik เนี่ยเขาสามารถให้เราสมัครเป็น Affiliate หมายถึงว่าสามารถเพื่อสร้างรายได้นะ สมัครซื้อใช้หรือว่าเพื่อนเราสมัครโดยใช้รหัสของเรา ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ถ้าเกิดมีคนแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวนี้จอยซื้อมาในราคา 499 บาทนะคะ จอยใช้ตอนนี้ยังไม่ประมาณเดือนนึงเนอะ ยังไม่หมดเลย เพราะว่าปริมาณการใช้อะมันไม่เยอะมันน้อย แต่ว่าเวลาเราทาค่ะ มันเป็น essence เจลน้ำใสๆ เวลาทาเนี่ยมันก็จะนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ ที่สำคัญสารสกัดที่ L'Oreal เขาทำมาเนี่ย ค่อนข้างตอบโจทย์คนผิวแห้งกร้านมากเลย เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาที่เราทาเข้าไปแล้วอะค่ะ นอกจากมันจะรักษาความชุ่มชื่นที่ใต้ผิวหนังแล้วเนี่ย มันยังผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราอะทิ้งไป เมื่อเราผลัดเซลล์ผิวเก่าแล้วเนี่ย ผิวหน้าเราที่อยู่อีกใต้อีกชั้นหนึ่งอะมันก็จะเปล่งประกายออกมา และที่สำคัญมันก็ยังเก็บกักความชุ่มชื่นเอาไว้ใต้ผิวหนังของเราอะได้นาน ทำให้ผิวหน้าเราอะแข็งแรง ต่อสู้ต่อต้านกับสิ่งมลภาวะรอบๆตัวเราที่เรามีโอกาสที่จะได้เจอได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ลอรีอัล เนี่ยของ ลอรีอัล ประเทศไทยเนี่ยเขาอยู่กับเรามายาวนานมากแล้วอะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อะไรที่เขาผลิตออกมาจอยว่ามันตอบโจทย์คนผิวแบบคนเอเชียมากเลยนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัว essence ตัวเนี้ย เขาไม่มีตัวกันแดดผสม เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทา essence ไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องทาตัวกันแดดเพิ่มด้วย ทีนี้กันแดดที่เราใช้อะควรจะมีค่า SPF มากกว่า 15 ขึ้นไปเพื่อให้ทนกับแสงแดดของประเทศไทย คือตอนนี้เป็นหน้าร้อนกรุงเทพอากาศร้อนมาก แดดก็แรงมากแรงมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า SPF ที่เราควรจะต้องใช้เนี่ยมันจะต้องมีค่ามากกว่า 15 เพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆจะต้องดูนะคะว่า ข้างๆหลอดที่เราซื้อมาใช้ตัวครีมกันแดดอะมีค่า SPF มากกว่า 15 ไหม 30อะก็กำลังดี PA บวกบวกบวกด้วยเพราะว่ามันสามารถต่อต้านตัวพวกรังสี UVA และ UVB ได้ คือตัว PA อ่ะบวกบวกบวกก็คือตัว PA ที่สามารถป้องกันรังสี UVA ส่วนตัว SPF มันสามารถต่อต้านรังสี UVB เพราะฉะนั้นคืออันนี้ต้องดูควบคู่กันนะคะ ถ้าครีมทา essence ตัวไหนเนี่ย มันช่วยทำให้ใบหน้าของเราเนี่ย แข็งแรงได้ แต่ว่ามันก็ต้องมีตัวกันแดดด้วย แต่ถ้าเป็นตัวกันแดดอีกตัวหนึ่งอ่ะเราก็ต้องดูด้วยว่าค่า SPF จะค่อนข้างสูงนิดนึง จนถึงจะสามารถรักษาผิวของเราเนี่ยให้ต่อสู้กับแสงแดดได้ แล้วก็ปกป้องริ้วรอย แล้วก็ปกป้องพวกผิวแห้งกร้าน เมื่อไม่ให้เราดำด้วย แล้วก็ถ้าทาหน้าแล้วเราก็เพื่อนๆอย่าลืมทาที่ผิวด้วยนะคะ ทาที่แขน ทาที่หัวไหล่ อย่างเช่น ถ้าเราใส่เสื้อแขนกุดเนี่ยเราก็ควรจะต้องทาที่แขนด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้ต้องจบแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจอยจะมาทำรีวิวตัวอะไรหรือว่ามานำเสนอตัวอะไร เดี๋ยวยังไงต้องรบกวนฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่มาติดตามจอยนะ จอยไม่ลืมกลับไปกดติดตามให้เพื่อนๆแน่นอนค่ะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกโลชั่นครีมกันแดดหรือว่าครีมทาผิวอยากให้จอยซื้อมาลองรีวิวดูเนื้อดูสรรพคุณหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ให้จอยได้นะคะ จอยจะรีบนำมาเสนอเพื่อนๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพ อย่าลืมพกหน้ากากออกจากบ้าน เอาไว้ปกป้องตัวเองด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ